Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Ultra กับ Samsung Galaxy Z Flip ห้า นะฮะ สอง รุ่น สอง สไตล์ตัวท็อปเหมือนกัน แต่ราคา สอง ตัวนี้ห่างกันแค่หมื่นเดียวนะครับ อยากจะเอาตัวไหนดีให้มันเหมาะกับเรามากที่สุด เดี๋ยวช่วงนี้ตี๋ไอซ์สรุปเพื่อประกอบการตัดสินใจให้แบบด่วนๆเลย ก็แน่นอนนะครับ Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Series ก็เพิ่งเปิดตัวไปไม่นานนะฮะ หลายคนก็ลังเลอยู่เหมือนกันนะว่าเฮ้ยความเป็นตัวท็อป ความเป็นตัวใหม่ล่าสุดอย่าง เอส ยี่สิบสี่ ที่มีฟีเจอร์หลาย ๆ อย่างเพิ่มเติมเข้ามานะครับผม หลายคนก็ตัดสินใจจะเอายังไงดีกับอีกหนึ่งอันที่จริง ๆ เปิดมาก่อนหน้านี้สักพักแต่ลูกเล่นแล้วก็ความเก๋ความน่ารักเขามาแบบเต็มเปี่ยมก็คือตัวของ Samsung Galaxy Z Flip นั่นเองนะครับ Z Flip รุ่นที่ห้าด้วยนะ เออ หลายคนก็เทใจว่าเอ๊ะจะยังไงดีอยากจะได้แบบความใหม่เลยไหมหรือว่าอยากจะได้ความน่ารักความเก๋แบบตัว Z Flip ห้า ดีนะครับเลยตัดสินใจอาจจะไม่ถูกและ สอง ตัวนี้นะถ้าดูราคานะครับห่างกัน หนึ่งหมื่น บาทเลยเออซึ่ง หนึ่งหมื่น บาทตรงนี้นะครับมันมีจุดไหนที่ต้องพิจารณากับความที่เราต้องจ่ายตังค์เพิ่มเข้าไปหรือยังไงบ้างนะครับผมสำหรับตัวแรกนะครับ Samsung Galaxy Z Flip ห้า นะฮะเปิดตัวไปเดือนสิงหาปีที่แล้วนะปี สองพันยี่สิบสาม นะครับซึ่งตอนนั้นที่ไอไปงานเปิดตัวได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นอีกก้าวหนึ่งของมือถือจอพับ ซึ่งตัวนี้นะครับได้หน้าจอด้านนอกคือเริ่มเทิมทำจอใหญ่เบิ่มๆมากเลยนะ เป็นครั้งแรกนะครับที่หน้าจอของ Z Flip เนี่ยมันใหญ่ได้ถึงขนาดนี้นะทำให้เราสามารถที่จะเล่นแอปพลิเคชัน หรือว่าดูการแจ้งเตือนไปถึงการส่งข้อความผ่านหน้าจอนอกด้วยการพับอันเล็กๆ แค่นี้ได้เลยนะครับมันถือว่ากลายเป็นเขาเรียกว่าไงอ่ะ accessory phone สุดแสนจะน่ารักเก๋ๆพับแค่ใส่กระเป๋าเนี่ยมันก็จะเป็นจุดเด่นของตรงนี้ ซึ่งถ้าเหมาะกับใครอย่างนั้นนะอาจจะโซนแบบว่าคนที่ต้องการความเก๋นะอาจจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายก็ได้นะครับจริงๆถ้าหน้าจอใหญ่ๆแบบนี้รู้สึกมันมันมันกลายเป็นยูนิเซ็กผู้หญิงก็ใช้ได้ ผู้ชายก็ใช้ได้เหมือนกันด้วยความที่เนี่ยฮะดีไซน์มันแบบว่าเป็นแฟ้มดำๆอย่างนี้นะเท่ๆอย่างนี้นะคือมันใช้ได้หมดเลยรวมไปถึงใครนะฮะที่อาจจะชอบถ่ายรูปหรือว่าเวลาไปไหนคนเดียวนะครับอยากจะได้ความเป็นแบบว่าเฮ้ยถ่ายเซลฟี่ตัวเองก็ยังคงภาพสวยๆชัดๆแน่นอนถ้าเราเซลฟี่ผ่านตัวด้านกล้องหน้าตรงนี้นะเราใช้กล้องหลังนะครับในการถ่ายและภาพจะออกมาแบบว่าคมชัดมากๆ หรือเราไปไหนเองคนเดียวนะครับเราก็สามารถกางขึ้นมาครึ่งจอแบบนี้นะมาตั้งถ่ายตัวเองได้เลยนะครับไปเที่ยวคนเดียวได้สบายมากๆเลย ส่วนในเรื่องของความเร็วความแรงนะครับผมชิปตัวนี้ก็ตัว Samsung Galaxy Z Flip ห้า นะครับเขาใช้ชิปเป็น Snapdragon แปด Gen สอง ซึ่งก็ถือว่าเร็วแรงอยู่แล้วนะครับและอันเนี้ยอาจจะบอกหน่อยว่าในอนาคตนะครับก็อาจจะมีการรองรับหลาย ๆ อย่างที่จะตามเข้ามาด้วยในฝั่งของเอ่อ เอ ไอ เหมือนกัน เลยคิดว่าตัวของ Samsung Galaxy Z Flip ห้า นะครับก็เหมาะกับคนที่อยากจะได้ Accessory Phone ที่ดูเก๋ๆรวมไปถึงในอนาคตก็อาจจะรองรับในฝั่ง เอ ไอ เสริมเข้ามาด้วยนะครับเป็น Accessory ที่มี เอ ไอ ด้วยเออนี่คือเจ๋งนะ แต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้ยังไม่แน่ใจว่าในฝั่งของ Samsung จะอัปเดตตามมาเมื่อไหร่นะซึ่งราคาของตัว Samsung Galaxy Z Flip ห้า นะครับอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น กว่าๆนะฮะอันนี้ก็สามารถเอื้อมมือเอื้อมถึงเข้าได้ง่ายนิดหน่อยและตอนนี้ก็อาจจะมีการปรับลดราคาในแต่ละหลายที่ก็สามารถลองไปดูได้นะครับผมรวมไปถึงถ้ามีในฝั่งของ TikTok อาตี๋รีวิวด้วยก็จะคุ้มๆหน่อยนะครับผมกับตัวของ Samsung Galaxy Z Flip ห้า Accessory Phone ตัวนี้นะถัดมานะครับในฝั่งของตัว Samsung Galaxy S ยี่สิบสี่ Series ตัวใหม่ล่าสุดนะฮะจุดเด่นของรอบนี้เลยก็คือการยัด เอ ไอ เข้ามาให้แค่รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกเลยได้ใช้ก่อนเลยนะครับตัวนี้นะฮะก็น่าจะเหมาะกับความเป็นพรีเมียมหลายคนให้ตัวแทนของ Series S นะครับผมเป็นโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนที่เหมาะกับคนที่เป็นวัยทำงานอ่าอาจจะแบบดู look เป็นทำงานมากยิ่งขึ้นหรือตัวแทนเป็นแบบว่ามือถือ ซี อี โอ อะไรเงี้ยหลายคนคิดว่านะใช่ไหมมันดูแบบดูพรีเมียมดู high รวมไปถึงนะครับผมการได้ตัวของ S Pen มาอยู่ในตัว Ultra ด้วยนะครับตัว S Pen ตัวนี้ก็สามารถใช้จดใช้วาดต่างๆหรือว่าโน้ตต่างๆได้เลยนะครับผมอันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่ต้องคอยจดนู่นนี่นั่นตลอดเวลานะครับตึ๊ดๆๆๆใช้ทำงานจริงๆนะอันนี้คือมันเหมือนมันเหมือนแยกคนละส่วนเลย Accessory ใช้งานในชีวิตประจำวันนู่นนี่นั่นความเก๋อันเนี้ยกะใช้งานล้วนๆเลยและประเด็นที่ทำให้หลายคนลังเลที่สุดเลยก็คือเรื่องของการได้ เอ ไอ มาใช่ไหมซึ่ง เอ ไอ ในรอบนี้นะครับอย่างที่บอกเคยรีวิวไปในหลายๆจุดแล้วนะครับว่า เอ ไอ รอบนี้นะเก่งในแง่ของเรื่องการแปลภาษานะฮะในเรื่องของการตัดแต่งตัดต่อรูปนะฮะแก้ไขรูปให้เราได้เนียนขึ้นดีขึ้นนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงอำนวยแบบว่าความสะดวกหลายๆอย่างในแง่ของการหาของเอ่ยการสรุปนะครับหน้าเว็บให้กลายเป็นเอ่อเหลือแค่ข้อข้อความสั้นๆให้เราอ่านแค่นี้ก็รู้เรื่องว่าทั้งเว็บเขาคุยเรื่องอะไรกันเออมันง่ายมากนะครับในการใช้ เอ ไอ ตรงนี้แล้วรู้สึกว่าเดี๋ยวอีกหน่อยนะครับมันก็จะเก่งขึ้นเรื่อยๆบางคนบอกอุ้ยซื้อไปในช่วงแรกมันไม่เห็นแปลตรงเลยหรือว่ายังไงแน่นอน เอ ไอ มันต้องมีการเรียนรู้ตลอดเวลานะครับคอยเก็บข้อมูลแล้วเดี๋ยวมันจะเก่งขึ้นไปเรื่อยๆเองนะครับนั่นคือว่าหลายคนอาจจะมองว่าตอนนี้ เอ ไอ มันยังไม่จำเป็นในตัวของ เอส ยี่สิบสี่ Ultra แต่จริงๆแล้วในอนาคตมันจำเป็นมากๆในแง่ของการประชุมอย่างอันนึงที่รู้สึกว่ายัดมาแล้วเจ๋งนะในฝั่ง เอส ยี่สิบสี่ ตอนนี้ที่ใช้งานได้ก็คือเรื่องของการอัดเสียงนะครับอัดเสียงการประชุมตึ๊ดๆๆเสร็จปุ๊บนะฮะเรากดปุ๊บเขาสามารถแบ่งออกไปได้เลยว่าเฮ้ยใครพูดถึงอะไรอยู่มีกี่คนที่คุยกันสรุปเป็นเทคออกมาได้เลยและสามารถกดสรุปได้อีกรอบหนึ่งนะเป็นแบบใครพูดว่าอะไรแล้วก็สรุปมาเป็นคำย่อๆเฮ้ยทั้งหมดการประชุมมันก็มีแค่นี้นะตึ๊ดๆๆสามสี่ห้ารวมไปถึงสามารถแปลภาษาได้อีกต่างหากเออนี่คือคือคือถ้าเราใช้งาน เอ ไอ ได้เป็นน่ะมันจะรู้สึกว่า เอส ยี่สิบสี่ Series มันจะคุ้มค่ามากๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นนะครับคนที่น่าจะเหมาะกับตัวของ เอส ยี่สิบสี่ ตอนนี้นะนั่นคือคนที่ได้เอา เอส ยี่สิบสี่ ไปใช้งานจริงๆอย่างเช่นเอาไปทำงานหาเงินติดต่อนักธุรกิจนู่นนี่นั่นนะในฝั่งของต่างประเทศหรือเอาไปใช้ในการทำงานสายคอนเทนต์สายอะไรต่างๆที่เน้นความรวดเร็วเกี่ยวกับเรื่องของการสรุปข้อมูลอย่างเงี้ยนะฮะบอกเลยว่าเหมาะมากๆรวมไปถึงอีกหนึ่งจุดที่ เอส ยี่สิบสี่ นะฮะก็ถือว่ายังคงเด่นเสมอมาโดยเฉพาะรุ่น Ultra เรื่องของการซูมเวลาไปดูคอนเสิร์ตอันนี้ถือว่าอาจจะเหนือกว่าในฝั่งของ Z Flip เยอะมากๆนะครับเรื่องของการซูมในระยะไกลไปดูคอนเสิร์ตนะซื้อบัตรห้าร้อยซูมไปเหมือนกับนั่งใกล้ๆบัตร ห้าพัน เอออันนี้ถือว่าจุดนี้ยังไงก็ต้องขยับใจ เทมาที่ เอส ยี่สิบสี่ Ultra อยู่ดีที่ เอส ยี่สิบสี่ Ultra นะครับผมราคาก็อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น ปลายๆ ถือว่ามีราคาประมาณหนึ่ง สองรุ่นนี้ก็ห่างกันประมาณเป็นหมื่นเลยนะครับ อันนี้ก็จะดูเป็นแบบ accessory phone นู่นนี่นั่นกันไปนะครับผมซึ่งใครที่เลือกแล้วก็ชอบในตัวของ Samsung Galaxy Z Flip ห้า นะครับมีหนึ่งอย่างที่เวลาถ้าใครตัดสินใจปุ๊บแล้วไปซื้อนะ อีกหนึ่งอย่างที่แบบอยากจะให้เอ่อควรจะมีติดมานั่นก็คือเรื่องของการติดฟิล์มให้กับตัวของ Samsung Galaxy Z Flip ห้า ไว้ด้วยนะ ซึ่งฟิล์มตัวนี้นะครับที่ไอแนะนำเป็นตัวของฟิล์มกันรอย Commy Super Hydrogel Film Anti Fingerprint นะครับ อันนี้เป็นฟิล์มแบบว่าลดรอยนิ้วมือ ถึงแม้ว่าในฝั่งของ Samsung เขาติดฟิล์มมาให้นะ เรื่องของรอยนิ้วมือเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นเยอะมากๆ และในฝั่งของ Z Flip ห้า แน่นอนเรารู้ว่าเป็นจอพับนะฮะไม่ต้องมีฟิล์มที่เป็นไฮโดรเจลเฉพาะที่สามารถจะพับได้นะครับผมอันเนี้ยเลยเป็นตัวของ Commy ตรงนี้ขึ้นมานะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาจะมีทั้งจอด้านในแล้วก็จอด้านนอกเลยนะครับผมรองรับกระจายการกระแทกได้ด้วยนะ บางคนบอกอุ้ยไฮโดรเจลไม่รองรับการกระแทกตรงนี้รองรับการกระแทกได้ด้วยนะครับปกป้องได้ดีกว่าฟิล์มทั่วไปรวมถึงสามารถลงโค้งนะครับตามขอบเครื่องแล้วก็ติดแน่นนะฮะสามารถสแกนลายนิ้วมือได้แบบไม่มีปัญหานะแล้วก็เคสก็จะไม่ดันฟิล์มด้วยนะและที่สำคัญคือตัวนี้ติดตั้งง่ายมากๆนะครับตัวเนื้อฟิล์มนะครับของไฮโดรเจลเนาะหลายคนน่าจะรู้นะครับเวลาเกิดรอยขีดข่วนเล็กๆน้อยๆนะครับเขาก็จะสมานได้ภายใน สอง นาทีเลยเอออันนี้คือเจ๋งแจ๋วในฝั่งของการติดฟิล์มของ Z Flip ห้า นะฮะหรือถ้าใครเทใจมาในฝั่งของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ แน่นอนอีกหนึ่งอย่างที่ต้องซื้อติดมาก็คือตัวฟิล์มด้วยเช่นกันนะครับซึ่งฟิล์มของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ ตรงนี้นะอย่างตัว Ultra นะครับทุกคนนะฮะสามารถไปติดฟิล์มตัวของ Commy ยู วี Mega Film ได้นะครับอันนี้เป็นฟิล์ม ยู วี ที่ไม่ต้องใช้กาวปกติเนี่ยฟิล์ม ยู วี มันต้องมีกาวต่างๆหลายคนไม่กล้าติดนะเพราะกลัวว่ากาวมันจะเลอะต่างๆ แต่ตัวนี้คือติดง่ายมากๆเนื้อฟิล์มนะครับตัวนี้เป็น ที พี ยู อบแสง ยู วี นะครับเนื้อฟิล์มก็จะแข็งแกร่งแข็งแรงขึ้นมาทันทีเลย แล้วก็เนื้อฟิล์มนะครับจะมีความแข็งแรงอยู่ถึง หก เอช เลยเต็มจอได้เลยนะครับผมแข็งแรงทนทานและก็ไม่แตกร้าวนะครับติดแล้วบางคนกลัวมีปัญหาเรื่องการสแกนนิ้วนะครับจาก Commy ตัวนี้คือสแกนนิ้วได้แบบปื๊ดๆเร็วๆเหมือนเดิมเลยนะครับรวมไปถึงการใช้งานคู่กับปากกา S Pen ที่ต้องเอาไปจดไปเรียนอะไรต่างๆนะฮะอันนี้คือสบายนะครับยังคงลื่นๆปื๊ดลื่นปื๊ดเหมือนเดิมเลยทุกคนนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวไอ้ก็สรุปเป็นข้อข้อข้อมาแบบด่วนๆนะฮะหลายคนน่าจะตัดสินใจได้ประมาณหนึ่งหรือว่าอยากจะแชร์ประสบการณ์นะครับเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวของ Samsung Galaxy Z Flip ห้า หรือว่าใครที่ได้ เอส ยี่สิบสี่ Ultra มาแชร์กันได้เลยนะครับผมว่าเอ้ยใช้งานแล้วเป็นยังงงยังไงแนะนำไหมสำหรับในมุมมองของเพื่อนๆนะเออแนะนำกันได้เลยนะครับเออหลายๆคนจะได้รู้ว่าเฮ้ยตัวเองจริง ๆ แล้วเนี่ยมือถือ Samsung แบบไหนแบบจอพับเก๋ๆไหมหรือแบบหรูหรานะฮะในฝั่งของ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบสี่ ไปเลยนะครับเขาจะได้ตัดสินใจถูกแล้วเวลามาดูคลิปนี้นอกจากได้จาก ตี๋ ice แล้วเนี่ยได้จากที่เพื่อนๆได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนมากๆที่แวะเข้ามาคอมเมนต์ด้วยนะประมาณนี้แล้วกันนะครับฝากเพื่อนๆช่วยกันกด Subscribe นะครับติดตามอาตี๋รีวิวในทุกๆช่องทางเลยนะไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของ YouTube Facebook รวมไปถึง TikTok ด้วยนะครับผมก็ฝากติดตามทุกๆช่องทางแล้วก็รวมถึงไลฟ์สดในฝั่งของ TikTok ด้วยแล้วกันโอเคขอบคุณทุกคนมากๆนะครับไว้เจอในอาตี๋รีวิวคลิปถัดไปแล้วกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีนะครับ